เป็นคือยังดอกไม้นี่ครับตัว กล้วยแต่ละลูกนี่นะครับที่เขาแผ่ออกเนี่ยเขาจะไปกระจุกรวมกันอยู่ตรงแกนนะครับก็คือตีต่างว่าอย่างนี้คือส่วนที่เป็นเกสรก็คือตัว นี้นะครับนี่ ตรงนี้ หลังจากนั้นกล้วยแต่ละลูกนะครับพี่แกก็จะแผ่ออกไปอย่างนี้ แล้วก็เราก็แค่วาดให้มันมีความหนาแล้วก็โค้งสักหน่อยอย่างเงี้ยครับแผ่เป็นวงกลมรัศมีเป็นรอบเป็นวงเลยครับ ด้านนี้มาทางนี้อันนี้มาทางนี้ คราวนี้สิ่งที่มันจะทำให้เราวาดยากสักหน่อยก็คือตรงมุมที่เขามาอยู่ข้างหน้าแล้วบังเรา เพื่อนๆก็จินตนาการเหมือนเรา วาดชามก๋วยเตี๋ยวอะครับ มันจะต้อง มองเห็นทะลุโครงสร้าง อย่างนี้เนาะปึ๊บ ตัวนี้เป็นก้นชามอันนี้คือขอบชาม อันนี้ขอบชามนะขอบชาม ก้นชามผมเหลื่อมลงต่ำ คราวนี้ตัวรายละเอียดตรงนี้ครับตรงนี้ที่ผมเน้นดำๆเขาจะมาจากตรงนี้แล้วแผ่ขึ้นมาใช่ไหมครับในฝั่งทางนี้เราวาดง่ายหน่อยแต่พอมาฝั่งในมุมที่อยู่ระดับตาเราพอดีเนี่ยกับตรงตำแหน่งข้างหน้านี่ เพื่อนๆก็ขีดอย่างนี้แล้วก็เราก็นึกภาพว่าเขาจะแย่มาตรงนี้ มุมนี้เขาก็มานี่พอทีนี้เขาก็เอียงไป นะครับเอียงขวาเอียงซ้ายนะครับ แล้วก็ขีดให้มันโน้มโน้มแต่ตัวเรารู้อยู่ว่า รายละเอียดส่วนตรงนี้เขาจะมาเสียบเข้าตรงนี้ เสียบเข้าตัวแกนเขาเนี่ย ครับปุ๊บนี่แย่เข้าไป ปุ๊บแล้วก็แย่เข้าไป คราวนี้พอเราเข้าใจลักษณะของเขาแบบเนี้ย เราไปวาดกล้วยแบบนึกภาพเอาก็ได้ <laughs> ง่ายมากแล้วสมมติว่าส่วนปลายข้างบนเนี่ย อันนี้พอมาเป็นไกด์ครับเพื่อนๆอาจจะมาเติมเพิ่มอีกสักวงนึงก็ได้ แล้วเราก็มาสะกิดอย่างนี้ สะกิดเพิ่ม ให้ เป็นรูปร่างกล้วยคร่าวๆแล้วนะครับเห็นไหมครับมันจะเป็นส่วนกล้วยที่มาอยู่ข้างหน้าเนี่ยในมุมข้างหน้าเงี้ยที่บังเพื่อนข้างหลัง พออันข้างหลังก็จะมองไม่เห็นแหละนะเขาก็จะมีตัวเนี้ยแทรกขึ้นมา คราวนี้เขาจะแบ่งเป็นข้อๆเป็นช่วงๆคล้ายๆอ้อยนะครับเป็นข้อเป็นข้อเป็นช่วงเป็นช่วงอยู่ เห็นไหมครับ อันนี้ช่วงหนึ่งสองอันซ้อนกันสองอันหนึ่งช่วงเนี่ยหนึ่งช่วงสองสามอย่างเงี้ย มองเป็นอย่างเงี้ยมองเขาจะจับกลุ่มกันเขาจะซ้อนกันสองอันเหมือนมือผมเงี้ยนะครับ จากนั้นก็เว้นนิดนึงแล้วก็มาซ้อนอีกสองอันเว้นนิดนึงครับ หมายความว่าเราก็วาดซ้อนกันเนี่ยทีละช่วงทีละช่วงทีละช่วงผมก็เลยทำเป็นช่วงๆเงี้ยครับ หนึ่งสองสามเป็นท่อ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 นแบบเนี้ยครับ พอเราเข้าใจแบบนี้ การเขียนภาพกล้วยเนี่ยเป็นเครือเป็นเถานี่ นะครับก็สิวาดง่ายแล้วครับพี่น้องเอ้ย ถ้าเราจะวาดต่อเราก็นึกจุดกึ่งกลางนะเขามองต่อลงไปนะครับ เราอาจจะมองไม่เห็นนะแต่เราต้องนึกโครงแบบที่ผมวาดให้ดูตอนแรกนะครับ แล้วก็จุดเธอมาอยู่ตรงนี้อีกรอบใช่ไหม แล้วเพื่อนก็ทำแบบนี้เป็นรอบไป ขีดไว้ก่อนขีดไว้ ทีนี้มันจะเว้นช่วงนิดนึงนะครับดูของจริงได้นะ เขาจะเว้นระยะนิดนึงเห็นไหมครับมันจะมีช่วงเว้นอยู่นะช่วงเว้น เราถึงเห็นตรงนี้ไงครับ เขาจะเว้นแล้วก็เว้นไปไหนเว้นลงมาแล้วก็มาเสียบเข้าไปตรงนี้ เว้นนิดนึงก็เสียบเข้าไป เว้นนิดนึงแล้วก็เสียบเข้าไปครับค่อยๆวาดไปทีละลูกก็ได้ครับ จะเข้าใจง่าย ก็เสียบเข้าไป เสียบเข้าไป มันก็จะคล้ายๆดอกบัวบานครับเพื่อนๆสมมตินี่เป็นตัวเกสรดอกบัวเนาะ จึ๊บๆดอกบัวบานๆ ตรงที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยครับก็จะมาบังตรงนี้ แล้วก็แหย่เข้ามาตรงนี้นะครับ ตัวปลายกลีบของเขาเนี่ยแหย่เข้าไป ก็จะมาบังทีนี้พอมุมด้านข้างเราก็จะวาดง่ายหน่อย เขาแค่เอียงออก ทีนี้พอซ้อนกลีบเข้ามาใหม่เอามาบังตรงนี้ใหม่ มาบังอีกรอบ อย่างเงี้ยครับมาบังอีกรอบ แต่เรามองไม่เห็นแล้วนะคราวนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ เช่นกันกล้วยเนี่ยก็แบบนี้เลย แล้วก็นี่ อันนี้ เขาจะแหย่เข้ามา พอเรารู้ลักษณะโครงสร้างเขาเวลาเราเขียนอะไรก็จะเข้าใจง่ายครับ เราจะทายได้ว่าเขาจะโน้มโค้งออกไปไหน อันนี้ข้างหน้านี่ในมุมข้างหน้าแล้วเหลือไปข้างๆพอมุมข้างหลังที่อ้อมไปด้านหลัง เราก็เห็นซ้อนมาอย่างนี้อย่างนี้ แล้วก็อาจจะเห็นโผล่เป็นตัวเกสรอะไรขึ้นมาเล็กๆน้อยๆ นี่ครับ พอเราเข้าใจอันนึงมันจะส่งต่อให้เราไปรู้โครงสร้างของต้นแบบอื่นๆได้ครับ